สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้นะครับ จะบอกให้ค่ะคุณผู้ชม ต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นต้นบอนไซจิ๋วนะครับที่ มีด่างด้วยนะครับตอนนั้นเราได้ทำการเสียบด่างเข้าไปนะครับกับรวมกับ เสียบด่าง เข้าไปกับต้น บอนที่ใบสีเขียวปกตินะครับ แต่ว่าต้น <laughs> ดูเหมือนว่าใบด่างเขาก็จะหายไปนะครับ จากที่สังเกตดูนะครับใบด่างพวกนี้จะเป็นใบด่างนะครับ เหมือนเขาความด่างของเขาจะหายไปเลยเนี่ย เหลือเป็นใบด่างบางส่วน <laughs> อาจจะเป็นแบบเริ่มจะกลายเป็นสีเขียวแล้วมั้งคะคุณผู้ชมตอนแรกใบด่างสีขาวสวยมาก เอาล่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะมาตัดแต่งพุ่มเขานะครับ ต้นนี้นะครับรดน้ำแค่ช่วงเช้านะครับ ช่วงบ่ายอะไรเราไม่ต้องรดน้ำแล้วนะครับเพราะว่าผมใช้ เห็นเป็นกระถางเล็กๆแค่นี้ ทำไมถึงอยู่ได้ทั้งวันเพราะผมใช้ขุยมะพร้าวเป็นตัวผสมเข้าไปด้วยนะครับ ใช้ขุยมะพร้าวเพื่อให้เขามีความชุ่มน้ำนะครับ เขาก็จะช่วยให้ ชุ่มชื้นอยู่ในทั้งวันเลยนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับ เป็นต้นจิ๋วที่ไม่ได้ลองดินหรือลองก้นกระถางอะไรเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ เอาละเดี๋ยวผมจะตัดแต่งพุ่มแล้วนะครับ พุ่มของเขานะครับผมก็จะตัดแต่งให้เขาเป็นพุ่มแบบ มันเป็นต้นเป็นพุ่มเล็กๆนะครับ ตัดเป็นพุ่มๆนะครับ ตัดลวดนี้ออกก่อน จะได้เห็นนะคะ นะครับ การทำต้นไม้มีความสุขมากเลยคุณผู้ชม นะครับ เราจะได้เห็นความเจริญเติบโตของเขา เราจะได้ตัดแต่งกิ่งเขา เราจะได้ดูแลเขาอย่างเงี้ย ซึ่งผมค่อนข้างที่จะอยู่เฉยไม่เป็น <laughs> ก็เลยต้องมีที่พึ่งคือต้นไม้นะครับ ต้นบอนไซนะครับ อันนี้จะเรียกว่าบอนไซก็ได้นะครับ หรือว่าเรียกไม้พุ่มก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่ ความสะดวก แล้วแต่จะเรียกกันเลยนะครับ ซึ่งความหมายของบอนไซเนี่ย เท่าที่เข้าใจก็คือเป็นการย่อส่วน ทำยังไงก็ได้ให้เหมือนเป็นต้นไม้ที่อยู่ในป่า นะครับ เป็นการย่อส่วน ทำยังไงก็ได้ให้เหมือนเขา ให้เหมือนมากที่สุดนะครับ ในความคิดของผมนะ เอาแบบง่ายๆเลย ทำยังไงก็ได้ให้เป็นเหมือนต้นไม้ที่อยู่ในป่า เราจะไปย่อส่วนเขาอยู่ในกระถาง ให้เขาย่อส่วนเป็นบอนไซ เป็นต้นไม้ที่อยู่ในกระถางเล็กๆของเรานะครับ ค่อยๆตัดเดี๋ยวเขาก็จะแตกมาให้เราเล่นนะครับ เดี๋ยวเขาจะแตกมาให้เราเล่นอีกเยอะ เขาจะแตกแบบแตกรายละเอียดเยอะนะครับ อันนี้เราก็ค่อยๆตัดเขาไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวผมจะเอา ไอเทมนะครับ ไอเทมที่ผมได้ทำการ ทำไว้นะครับ เอามาเสียบไว้นะครับ เพื่อให้ดูเป็นเก๋ๆนะครับ ผมก็จะนำไอเทมนะครับของผมมา เสียบเขานะครับ เพื่อให้เขาดูเป็น ต้นไม้ใหญ่นะครับ ต้นไม้ใหญ่ในสวนหลังบ้านนะครับ หรือว่าต้นไม้ใหญ่ใน สวนของท่านนะครับ เป็นต้นไม้ใหญ่ในสวนในป่านะครับ ที่เราไปเจอแล้วเราไปขุดแบบใช้เครื่องขุด แล้วก็เอามาวางในกระถางจิ๋ว พูดไปเรื่อยนะคะพูดไปเรื่อยนะ <laughs> ไม่มีสาระอะไรเลยนะคะคุณผู้ชมอันนี้มีนกตัวใหญ่แล้วก็ต้องมีนกตัวเล็กนะครับ นี่ให้อยู่ไกลๆนะคะจะได้ดูเหมือนแบบว่า เป็น นกที่อยู่ ไกลมาก ค่ะอันนี้เป็นนกที่อยู่ใกล้ๆส่วนฝั่งนี้เป็นนกที่อยู่ไกลๆนะคะ ก็เก๋เป็นเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมเก๋อยู่นะเนี่ยนะคะ นี่ไม่ธรรมดานะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวผมจะมีอีกอันหนึ่ง นะคะ เรามีความสุขคุณผู้ชมคิดว่าคุณผู้ชม คงจะมีความสุขไปกับเรานะคะที่ได้ อยู่ว่างๆเราก็ได้จับมาตัดมาลิดมาล่างเลงนะคะ นี่ก็คือความสุขของเราเหมือนกันนะครับ หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับ ความสุขเช่นเดียวกับเรานะครับ <laughs> คุณผู้ชมสังเกตนะว่าทำไมผมเสียงหอบ <laughs> เมื่อกี้ผมเหนื่อยมากเลยผมขึ้นไปข้างบน <laughs> ไปเอาต้นพระเอกของเรามานะคะคุณผู้ชม นี่คือต้นพระเอกของเรานะคะคุณผู้ชม นี่ น้อง เขาเรียกว่าน้องอะไรวะน้อง มาเมะ หรือชิโตะนะผมก็จำไม่ได้แล้วนะคะ ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นน้องมาเมะหรือชิโตะนะครับที่มี เซนลักษณะประมาณไม่ถึง10เซนนี่เขาเรียกว่าอะไรนะผมจำไม่ได้ ว่าเป็นชิโตะหรือว่าเป็นมาเมะนี่แหละผมก็จำไม่ได้นะครับ เอาเป็นว่าเรียกเป็นภาษาไทยว่าบอนไซจิ๋วก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้ผมก็จะประดับประดาด้วย item ที่ผมได้ทำมาฮะ นี่ท่าดา item แต่ผมปั้นแป้งเอาไว้ยังไม่ได้สอนคุณผู้ชมเลยนะยังไม่ได้ทำยังไม่ได้แบบเตรียมการ ทำให้คุณผู้ชมได้ชมกันเลยนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะคะเพิ่งมาว่างก็เลยว่าเดี๋ยว อัดคลิปดีกว่านะคะอัดคลิปไว้สต็อกไว้ดีกว่านะคะ เพื่อคุณผู้ชมจะได้บอกว่าไม่ขาดตอนเนาะ เอาล่ะผมจะใช้ item นี้นะคะก็ เสียบเข้าไปที่ รู้สึกมันจะเสียบไม่ได้นะคุณผู้ชมมันจะสูงไปเดี๋ยวเอา เจ้าตัวนี้ออกก่อน ให้เขาไปอยู่ตรงนี้ แทนนะ เอาเจ้าตัวนี้มาเสียบแทนแล้วกันนะคะ เจ้าตัวเล็ก เจ้าตรงมาอยู่ตรงนี้อย่าทำให้รากของน้องเสียนะจ๊ะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่ เก๋ๆกันไป นะคะ คุณผู้ชม หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับความสุขไม่มากก็น้อยสำหรับปีใหม่นี้นะครับ เอาเป็นว่าผมขออวยพรนะครับ Happy New Year นะครับ ขอให้คิดสิ่งใดก็ให้สมพรปรารถนานะครับ แล้วก็ ขอให้ ถ้าคิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทองนะครับสำหรับปีใหม่นี้ไม่มีของขวัญอะไรให้คุณผู้ชมเลยนะครับ มีเพียงคลิปวิดีโอที่ถ่ายทอดออกมาจากใจนะครับ ให้คุณผู้ชมได้ชมนะครับ ยังไงแล้วคุณผู้ชมก็ ดูคลิปไปเยอะนะครับ <laughs> กดไลค์กดติดตามให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องของเราของผมด้วยนะครับ ช่องนี้ช่อง Mini bonsai INDY บอนไซจิ๋วอินดี้ก็เป็นเหมือนกับ ครอบครัวนะครับ ครอบครัวของทุกๆคนเนี่ยแหละค่ะ เอาละฮะลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ กับบอนไซเล็กๆ จิ๋วๆของเรานะครับ เราขอมอบความสุขนี้ให้กับคุณผู้ชมในวันขึ้นปีใหม่นี้นะครับ Happy New Year ครับจนกว่าจะพบกันใหม่นะครับ เจอกันปีหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ